นั่นกู
เออเอาสิ
เฮ้ย มึงมานั่งเล่นอะไรตรงนี้อ่ะ
อะไร
มันอยากแก้มือมันเล้าเหลือดิตอนน่ะ
ก็ขอขอแก้ตัวมึงดิไม่เล่นก็ถอยไป หมดแล้วชีวิตกูเนี่ย
อะไร
รับรับจำนำไหม
เงาอะไรมันจะมัมกู
พี่โน่
นี่ต้องเป็นอย่างเงี้ย
ยืมตังค์มึง
ยืมตังอะไร
มีตังค์ไหม แทงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคืน
ยังไม่ได้รางวัลเลย
นู่นนะ นู่น
โอ้โห
ไป ลงมาดิยืมก่อนยืมลงทุนแป๊บเดียวหลังลงคืน
ไอ้มึงผ่านวะ
เออ
ไม่ยอมอ่ะ
เอาไม่ยอมอะไม่ยอมอะ
มา
ครับ
โดนมึง
ไม่ยอมอะ
มึงโดนกูอยู่แล้วชีวิต
พี่ไม่ต้องติดพี่ไม่ต้องติดพี่ไม่ต้องติดนะแน่นหนาเดี๋ยวมันต้องถอดอยู่แล้ว ขอบคุณมากครับ เอาเอาเอางั้นงั้นงั้นมึงมึงเขย่ากูเอาที่เอาที่ใครครับ ดำดง
นุ่นนุ่นนุ่นเขาเรียกนุ่น
ดำดง แม่เสร็จยังมามึงมากับกูมา
มา มึงก็ยืมเขาอีกอะไรนั่นน่ะ
กูมีของกูแล้ว กูเอาถั่วแทงได้ไหมกูแทงถั่วได้ถั่วคืนไหม แทงหนึ่งถุงได้สองถุงมีไหม
เอาเลย ได้มา
อ่ะของกูเอาเอาถั่วแทงนะ
มาเล่นอะไรตรงนี้ไม่เอา
ก็ไม่เล่นก็ไม่ต้องยุ่ง ลิเกเขากำลังเล่นกัน อ่าให้คนเสียตามบ้างดีวะมึงเขย่าเลย เอาหนึ่งสอง
ขออนุญาตนะหัวย่าหัวหน้าหัวขออนุญาตไปหนึ่ง
อ่าหนึ่งสองสาม
มึงจะเปลี่ยนใจหรือไงกูให้ครั้งเดียว
เออ
มันเสียเวลาแล้วมันเล่นลิเกอยู่ไง
ใช่ อ่ะอันเนี้ยอันอันเนี้ยกูแทงเต็งสี่ อันเนี้ยกูเต็งสาม
หมดหมด
ส่วนไอเนี้ยกูแทงแยกแหม่มคิง
เออ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยกูแยกแม็กแหม่มคิงเลย
เออ
เอา
มา
เดี๋ยว หลบดิ
กฤษดาไม่ชอบการพนันครับ
มึงเต็งสี่เต็งสาม
ใช่
ไม่มีหรอก อันนี้นะหกสูงชัดๆ
เอาเอาเอา
กูยักมึงมานะ
ยักยักมานะเต็งสามเต็งสี่มาไว้หกสูงส่วนอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้นี่นี่อันเนี้ยเย็ดแหม่มคิง
เออ
มึงเปิดเลยมึงเปิดเลย มึงเปิดเลย เอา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 
เรียบร้อย
ไง
เสือไก่กุ้ง
เจ้ามือรับประทานครับ
เดี๋ยวมึงไปเรียกไอ้คนเขย่ามาดิ มึงเล่นอะไรแน่วะ
หนีการจับกุมกูไปได้ไงวะ
มานี่ก่อน เฮ้ย
มึงมานี่มานี่ดิมาเคลียร์กูดิ
เอาอะไรแน่
จบ
มึงเอามึงอะไรเนี่ย เมื่อกี้กูเผาทูนเขย่า
ไม่เนี่ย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 
เมื่อกี้ออกอะไร
เสือไก่กุ้ง
เอางี้
เอาไง
วันนี้
ฮะว่า
อู้
อ่ะ
เดี๋ยวมึงให้มันเขย่าไหม
เออ
มึงเนี่ยแทงอะไรแจ็คแหม่มคิง
เออ
เดี๋ยวกูเนี่ย
เออ
เสือไก่กุ้งเอง เออ
เออเอา
ดูสิแม่งจะไปไหนอีก
เออเจ้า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 
เออ
เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวได้รู้แน่
ครับ
มึงแจ็คแหม่มคิงนะ
เออ
กูอะเสือไก่กุ้ง
เออมึงเน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็หนีอีกมึงเสือไก่กุ้งปลาปูไปด้วยน้ำเต้าเลยแทงหกตัวเลย
แน่ เฮ้ย มาเขย่าสิ
อะไรเอามาครั้งสุดท้ายแล้ว
เออ
มันเล่นในหน้าเวทีน่ะเวลาเวลาแพ้ลูกผ่าน
ใช่ ไม่ ไม่ได้พานหรอกกูแทงตอนแรกมึงบอกเย้งแหม่มคิงพอกูแทงเย้งแหม่มคิงไม่ออกเสือไก่กุ้ง
มึงไม่เห็นนะกูหางหายให้ดูนะ
เออเขย่าเขย่าเขย่า
เออเขย่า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 ไหมเขย่า
ไอ้นี่อะไรมั่งเนี่ย
เดี๋ยวดิก็เขย่าก่อนแทงสิ
เขย่าก่อน มึงให้กูแทงก่อนเขย่าว่าเนี่ย
โอ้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 
มันก็หนีกูดิ เอาหนึ่งสองสาม แยกแหม่มคิงเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มึงแทงเยอะไป
เดี๋ยวมันหนีพี่
ไม่มีแล้ว มึงแทงนี่แจ็คแหม่มคิง
อ่าแยกแหม่มคิงนะ
อันนี้เลย
ว่าแยกแหม่มคิง
อันนี้ก็ได้
อ่า
เสือไก่กุ้ง
ฮ่าฮ่า
แต่กูเน้นเลย
เน้นเลยเน้นเลย
กูเน้นเลย
อ่ะ
แจ็คแหม่มคิง
นี่
นี่
เปิดเปิด
ค่อยๆรินครับค่อยๆริน
เปิดเปิดมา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 พับ
ย่า
เรียบร้อย
ออกอะไร
หกสี่เอียว พ่อดึกเล่น ดึกเล่น
นี่ไงเห็นแล้ว
ก็เปิดที่แล้วกูแทงหกแทงสี่ไม่มีอ่ะ
ก็ตานี้มึงไม่ได้แทงอ่ะตานี้มึงแทงแต่เสือไก่กุ้งอะไรมึงอ่ะ
ก็มึงบอกให้กูแทง
ก็กูก็รู้แล้วมึงบอกให้กูแทงแจ็ค
มึงจะบ้าหรือไง
แจ็คแหม่มคิงอ่ะ
แจ็คแหม่มคิงบ้าอะไรล่ะเสือไก่กุ้งอีกอ่ะ
แม่งแทงแต่แจ็คแหม่มคิงเสือไก่กุ้ง
อ๋อหกสี่เอาทำไงล่ะทีเนี้ยเอาตังค์ที่ไหนอ่ะ
แต่ที่ไหนไม่รู้มึงมึงมึงเมื่อกี้
มึงจะไปรู้ได้ไงล่ะ
ก็มึง
มึงมาชวนกูมาเล่นน่ะ
หาในนี่นักตักเลงไงแม่งมันตักเลง
ตะกลิงตะกลิงตะกลิงออกจาก
แม่งมีมีร้านหมดร้านมั้งกูเนี่ย เปลี่ยนเป็นเจ็บออกเด้งได้ไหม ขอคืน
มึงอะไรคุยกัน
กูไม่เหลือ
มีปอกเด้งไหม
ฮะ
มีปอกเด้งไหม
กลางผนังเป็นสิ่งไม่ดีทุกคน
ใช่สิไม่ดีนี่มึงเอาไปหมดแล้วนี่ มึงดู
เมื่อสวนเมื่อสวนเมื่อสวน
มึงนี่สภาพกูเหลืออะไรตอนนี้เนี่ย
เรื่องมึงมึงอยากโง่เอง เล่นไม่เป็นอยากเล่นไง เล่นไม่เป็นแล้วอยากเล่นไง
กู กูว่าเล่นเป็นแต่กูไม่คิดมันจะออกงี้ไง เอาเอาเอาขอ ไพ่สักสักทีได้ไหม บอกเด้ง
มึงไอ้ค้างคาใจกับกูจังเลย
เออขออันเนี้ยอันเนี้ยกูจะไม่เองอ่ะ เอานั่ง
นี่ นี่
เอามึงแจก
อืม
สับเลยมึงสับเลย
สับมาเลย
ขออภัยทีนะแม่แม่ทุกคน
เออ
ไม่ได้เอาไปกำพนันมันดอเด่น
เออ
เดี๋ยวว่ามัน
โอ้เป็นด้วย
มันค้างคาใจกับ
เล่นไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
หนูน่ะเล่นไม่เป็นเลยสักอย่างเดียว
ไม่เป็นไม่เป็น
เอามึงตัดไหม
โอ้โหมีตัดด้วย เอ้าตัดด้วย
เพื่อเพื่อบริสุทธิ์ใจ
เอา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 เออเอาเออเอาอืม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 
เปิดก่อนเลย
เอาไหม
พี่
เอาไหม
พูดเนี่ย
นี่นี่นี่
อ่ะ
ป๊อกแปด
ถ้าเกิดว่าป๊อก
เอาแล้วแต่ไม่เรียกก็หงายเลย
นี่ อ่างหายเลยเนี่ยป๊อกแปด
หายเลย สองสองใบเลย
นี่ป๊อกแปดสองเด้งด้วยนะ
เออ
ถ้าเกิดว่าป๊อกแปดยังไม่พอกูป๊อกเก้าสองเด้งนี่ มึงอะไร
โดนกูแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วยังไงกูต้องได้ตังค์แล้ว
เมื่ออะไรนะอะไรนะอะไร
ป๊อกแปดสองเด้ง
นี่
ป๊อกเก้าสองเด้ง
กูปักสิบสองเด้ง แค่นังโอนตังให้กูด้วย โอนตังให้กู
เนี่ยมึง แม่งป๊อกสิบสองเด้งไงวะ กูว่าอย่าอย่าเล่นกับมันเลย
แค่นั้นแหละ
เล่นเล่นกับแพ้
มีแต่หมดกับหมด
ป๊อกสิบสองเด้ง กูไม่เคยเจอสิบสองเด้ง
ที่ไหนวะเนี่ยป๊อกสิบสองเด้ง
เอาเก้าเก้าสองตัวมันแปดสองเด้ง ไอ้นี่สิบสองตัวแม่งป๊อกสิบสองเด้ง
เออ ไม่ใช่อันเนี้ยเก้าสองตัวป๊อกแปดสองเด้ง
เออ
เออ
อันนี้สิบกับเก้าเป็นป๊อกเก้าสองเด้ง
เออ
แล้วนี่เลขอะไร
ก็สิบกับสิบ สิบกับสิบ
กลายเป็น
พอสิบสองเด้งป๊อกสิบสองเด้ง
มีมีมีสิบตัวอะไรมั่ง
ฮะ
มีอะไรมั่งสิบตัวแรกอะไร
มี สิบสิบโพดำ
อ๋อแล้วสิบตัวที่สองอ่ะ
สิบสิบโพดำ
แม่ โพดำกูโกง
กูว่าไม่โกงกูนะ
แม่มีโพดำมึงมีสิบโพดำห้าเลยสองใบ
ไม่รู้อ่ะ
ว่าแล้วไม่โกงแน่ๆ
โกงวะเนี่ย
กู
เอามาแล้ว